เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะไปดูนะคะบรรยากาศของรายงานพิเศษค่ะ Isuzu เปิดตัวการแข่งรถนะคะรายการ Nitto 3K Isuzu One Make Race 2012 ว่าจะสนุกและเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้ก่อนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Speed News ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิธีส่งมอบรถที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานของทางค่าย Isuzu กันนะคะ นั่นก็คือรายการนิโตะ 3K Isuzu One Make Race 2012 ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ยังคงเดินหน้าร่วมสนับสนุนการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ในรายการนิตโต 3K Isuzu One Make Race 2012 อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับ และความสนใจจากผู้เข้าร่วมแข่งขัน และนักแข่งหน้าใหม่ๆ เป็นอย่างดีจากปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้ว โดยแม่ทัพใหม่ของ Isuzu มิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดบอกว่า Isuzu ยังคงเดินหน้าร่วมสนับสนุนการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ รายการนิโตะ 3K Isuzu One Make Race 2012 เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำวงการมอเตอร์สปอร์ต โดยจับมือร่วมกันกับผู้นำยางรถยนต์นิโตะและแบตเตอรี่ 3K โดยรูปแบบการแข่งขันได้กำหนดให้ใช้รถปิกอัพ Isuzu D-Max Space Cab รุ่นใหม่หมด เครื่องยนต์ 2005 DDI Super Common Rail ภายใต้มาตรฐานเดียวกันคือ ไม่ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์หรือระบบส่งกำลังแต่อย่างใด
私たちは今年で3年目になります。これを応援してきました。これはですね、若い人に車の楽しみ、特に今回ピックアップを我々は使ってますから、ピックアップの楽しみっていうのをですね、知っていただきたいということで、やっております。
ค่ะท่านประธานนะคะกว่าก็ตอบนะคะปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ Isuzu เนี่ยได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมครั้งนี้นะคะวัตถุประสงค์ของเรานั้นอยากจะให้คนรุ่นใหม่นะคะได้สัมผัสความน่าสนใจของรถปิกอัพ Isuzu นะคะในแง่มุมของการเป็นรถแข่งเพราะว่าการใช้ชีวิตหลากหลายของวัยรุ่นนะคะในปัจจุบันนี้ปิกอัพก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเขาค่ะ
今年もですね、6カ所、パタヤ、コーラートほか全部で6カ所、やります。それで優勝した人にはですね、トロフィー、これは女王様からのトロフィーと、それと賞金ということが出ますんで、みんなふるって参加してもらいたいと思います。
ค่ะทั้งหมดนะคะมีการแข่งขัน 6 สนามนะคะทั้งที่สนามพีระ International Circuit พัทยานะคะแล้วก็โบนันซ่าที่เขาใหญ่แล้วก็มีที่อื่นๆด้วยก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามชม สำหรับนะคะสิ่งสำคัญที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นอกเหนือจากเงินรางวัลแล้วเนี่ยมีถ้วยประทานนะคะจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีนะคะพระวรราชาธินัดดามาศเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะสำหรับนักแข่งผู้ชนะเลิศอีกด้วยค่ะ
สำหรับการแข่งขันในปีนี้จัดแข่งขันทั้งหมด 6 สนามด้วยกัน โดยสนามแรกประเดิมกันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรี ในวันที่ 4-6 พฤษภาคม สนามที่ 2 วันที่ 1-3 มิถุนายน ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรีเช่นกัน ส่วนสนามที่ 3 ไปจัดแข่งที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิต จังหวัดเพชรบุรีในวันที่ 6-8 กรกฎาคม สนามที่ 4 วันที่ 7-9 กันยายน ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรี สนามที่ 5 วันที่ 2-4 พฤศจิกายน แข่งที่สนามโบนันซ่าจังหวัดนครราชสีมา และสนามสุดท้ายสนามที่ 6 กลับมาแข่งขันต่อที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยา จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 8-9 ธันวาคม ปี 2555 การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนิโตะ 3K Isuzu One Make Race 2012 ในแต่ละสนามจะแยกการแข่งขันออกเป็น 3 รอบ ได้แก่รอบ qualify การแข่งขัน race 1 และการแข่งขัน race 2 ซึ่งการแข่งขันในปีนี้มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 20 คน และในครั้งนี้ก็มีนักร้องหนุ่มจากบ้าน AF อย่าง Tui Kiatkamol ล่าทา และหนุ่มโดมราชนันท์คุณาริยานุกูล มือเบสวง Black Vanilla ก็มาร่วมการแข่งขันประลองฝีมือในครั้งนี้ด้วย
สวัสดีครับ ผมตุ้ยครับ ผมก็ มีโอกาสได้ร่วมรายการ Isuzu One Make Race ครับกับการขับปิกอัพนะครับครั้งแรกนะครับผมกับปิกอัพทางเรียบนะครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับแล้วก็ ผมอยู่ในสังกัดทีม Inside Team ครับผมก็นอกจากผมก็จะมีนักแข่งอีก2คนนะฮะกับพี่เพื่อนกับพี่โดมนะครับผมก็ติดตามได้ครับหมายเลข2 20 แล้วก็21นะฮะฝากเชียร์กันด้วยนะครับขอบคุณ Speed Channel ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจก็ขอเชิญชวนไปร่วมพิสูจน์ความมันในการแข่งขันครั้งแรกของสองศิลปินชื่อดังกันแบบใกล้ชิดติดขอบสนาม ในสนามแรกวันที่ 4-6 พฤษภาคมนี้ สนามพีระเซอร์กิตพัทยา และสามารถติดตามชมการแข่งขันได้ที่ www.allnewisuzudmax.com และ www.facebook.com/allnewisuzudmax
ค่ะถึงแม้วันนี้นะคะพิธีเปิดจะสิ้นสุดลงไปแล้วค่ะ แต่ว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ อย่าลืมติดตามกันได้เลยค่ะ ในสนามที่1นะคะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะคะ วันเฉลิมทรัพย์สมบูรณ์ถ่ายภาพพิมพ์ที่มาวงเหลืองรายงานค่ะ
ก็เป็นการแข่งขันที่น่าสนใจ
จุใจ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้เห็นภาพนะ Isuzu มาแต่งเป็นรถแต่งก็สวยดีเหมือนกันนะคุณยุ้ย
สปอร์ตมากอ่ะ
สปอร์ตมาก จริงๆ แล้ว Isuzu เขาก็เป็นรถที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของประเทศไทยครองแชมป์มาเนิ่นนานนะคะ ก็มาดูกันว่าการแข่งขันแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำความเร็วได้ขนาดไหน
และประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ